คัดที่ดีที่สุดมาก่อน 3 คันนะฮะ เพราะว่ายุคนี้คนเขาประหยัดกันเยอะ เข้าใจว่าเน้นประหยัดเน้นแบบว่าเฮ้ยไปทีนึงเนี่ยไปได้หลายคน สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพรรณรัตน์1999 ครับ วันนี้ก็มันไม่มีอะไรมาก วันนี้มันจะเป็นอะไรที่ผม พยายามคัดเลือกรถที่ขนาดกลางที่สามารถใช้ในครอบครัวได้ออกต่างจังหวัดได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงมากผ่อนสบายๆนะฮะ เงินดาวน์เนี่ยจะฟรีดาวน์หรือว่าบางคนเครดิตกลางๆเนี่ยอาจจะมีดาวน์แค่นิดหน่อย 3 คันนี้นะครับ ที่จริงมันมีเยอะกว่านั้นแต่ว่าวันนี้ผมรบกวนพี่ๆมาได้แค่ 3 คนครับ ก็เลยคัดที่ดีที่สุดมาก่อน 3 คันนะฮะ ซึ่งจะเอารถเก๋งไปเลยก็ มันก็ไม่ใช่ จะเอารถกระบะก็รถกระบะเนี่ยลงคลิปเดี่ยวเยอะแล้วก็เลยเอาคันพวกนี้มานะฮะ โดยที่ผมไม่ได้แคร์ว่า เฮ้ย เครดิตเราเนี่ยสามารถซื้อได้ไม่ได้นะฮะ คันพวกนี้คือ คันที่เหมาะกับยุคแบบนี้นะฮะ ยุคที่ต้องประหยัดเงินทั้ง เจียดเงินไว้ค่าเทอมลูก เจียดเงินไว้ค่าใช้ชีวิตต่างๆในกรุงเทพ นะฮะ มันเหมาะที่สุดแล้วสำหรับใครที่ปัจจัยไม่ค่อยเยอะ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันคันแรกกันเลย นะฮะ คันนี้ชื่อว่า NISSAN TEANA นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นตัวก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ นะฮะ ก็คันนี้เนี่ยสำหรับผมบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยอันนี้รถมันแต่งมาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมคุณเลือก สำหรับคันนี้เนี่ยถึงแม้จะแต่งมาเนี่ยแต่ว่าการเซ็ตล้อกับช่วงล่างเครื่องเกียร์อะไรเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเหลือต้องทำอีกนิดๆหน่อยๆนะแต่ผมมองแล้วว่า สำหรับวัยรุ่นบางคนเนี่ยอยากจะแต่งรถแต่ว่าเราอาจจะต้องเก็บตังค์นานหน่อยหรือว่าไม่พร้อมสำหรับยุคนี้เราก็เลยจัดคันที่แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วโดยที่คุณไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มและที่สำคัญเนี่ยใครที่เป็นคนชอบเติม E20 เนี่ยคันนี้เติมได้ภายในเนี่ยสะอาดมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหมกว้างสามารถออกงานได้สามารถขับรถไปหาลูกค้าได้โดยที่ลูกค้าเห็นก็เอ้ยโอเคเนี่ยเขาก็ดูดีนะเขาก็น่าเชื่อถือนะเราให้งานเขาดีกว่านะครับก็เราคงหลีกหนีไม่พ้นกับอะไรที่ต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยผมเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะผมเนี่ยทำงานหนักนะ ผมทำงานจริงจังนะจนสามารถมีรถอะไรแบบนี้ได้สามารถมีนู่นมีนี่ได้ นะซึ่งอันนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ สังคมเรายังต้องใช้อยู่นะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคคันนี้เหมาะไว้สำหรับวัยรุ่นที่กำลังมองหารถแต่งซิ่งและต้องทำงานด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลยสำหรับไฟหน้าเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องยุ่งอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะผมจะจัดการขัดให้แถมโคมเนี่ยเป็นโคมแต่งมาเรียบร้อยแล้วกระจังหน้าก็ใสกิ้งรายละเอียดเนี่ยคุณไปดูในรถหลักได้เลยนะสำหรับคันนี้คุณได้ล้อแม็ก1ชุดไปด้วยอันนี้เป็นสีขาวนะรถไม่เคยชนมาก่อนคันนี้มีซันรูฟด้วยนะฮะ แล้วภายในเนี่ยยิ่งถ้าคุณบอกว่าผมต้องรับลูกค้า ผมต้องพาลูกค้าไปกินข้าวเนี่ยผมก็อยากให้คุณดูภายในว่าภายในเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะถึงแม้ว่า เด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะเกิดมาไม่ทันรถยี่ห้อนี้อาจจะมองว่าเฮ้ยมันหลายสิบปีแล้วแต่ผมอยากให้คุณนึกถึงคุณสมบัติ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องใช้ในการซื้อรถเนี่ยว่าคุณซื้อเขาไปเพื่ออะไร เพื่อไปหาเงินเพื่อขับรถไปทำงานเพื่อไปโชว์เพื่อไปรับลูกเมีย หรือว่าเพื่อสร้าง connection ให้ตัวเองหรืออะไรทั้งสิ้นคุณสมบัติคุณในการซื้อรถเนี่ยมันคืออะไรไม่ใช่คุณสมบัติของ ป้าข้างบ้านหรือว่าคนที่อยู่ ข้างทางแล้วมองรถคุณหรือว่าเพื่อนคุณ ผมถามถึงว่าคุณซื้อรถไปทำอะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือคำถามแล้วก็การบ้านให้คุณแล้วก็ช่วยส่งให้หน่อยในคลิปหน้าถ้าเกิดใครได้ดูนะโอเคเบาะเนี่ยไม่ใช่เบาะเดิมนะครับ เบาะเนี่ยไม่ใช่เบาะเดิมเป็นเบาะสไตล์ VIP นะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ย multifunction พร้อมสำหรับใครที่สายดิจิตอลสายแบบสะดวกสบายหน่อยเนี่ย พร้อมหมดเลยนะคุณจะเชื่อมบลูทูธอะไรเนี่ยมีครบหมดนะครับแล้วก็มีจอให้นะ คือพร้อมใช้งานเลยคันนี้นะฮะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าอะไรใช้ได้หมดแล้วก็สามารถเซตได้ว่าคุณอ่ะ จะนั่งปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ยอยากจะนั่งแบบไหนอย่างเงี้ยคุณสามารถเซตตรงนี้ได้พออีกคนเนี่ยอาจจะเป็นภรรยาของคุณหรือลูกคุณยืมไปขับเนี่ยก็เซตอีกแบบหนึ่งได้นะนี่คือประโยชน์ของ Memory Set นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังก่อน นะฮะ สำหรับใครที่เพิ่งผ่านโปรเนี่ยหรือว่า เงินเดือน เยอะระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็คุณอาจจะไม่มีภาระหรือคุณมีภาระก็ไม่รู้แต่อันนี้ผ่อนสบายมากผ่อนแค่ 6,600 เท่านั้นแล้วก็ เงินดาวเนี่ยในการที่ต้องมาดาวน์รถเนี่ย คันนี้ไม่มีคันนี้จัดได้ฟรีดาวน์เลยนะ ก็คือคุณผ่อนอย่างเดียวคุณจะทำประกันก็ลองดูว่าจะเอาชั้นไหนนะครับผ่อนประมาณ 6,600 ผมก็แนะนำแล้วกันเงินเดือนประมาณ 15,000 16,000 บัตรเครดิตมีไหมมีผ่อนบ้านมีแบบว่าต้องจ่ายค่าเช่าบ้านไหมหรือใครที่บอกว่าเฮ้ยผมมีบ้านอยู่แล้วไม่ต้องเช่าอะไรอย่างนี้สบายเลยใครมีแฟนช่วยผ่อนเนี่ยคุณก็สบายเลยสำหรับคันนี้อย่างน้อยคุณสามารถเอาไว้เป็นในอนาคตได้ ในวันที่คุณแต่งงานหรือคุณมีลูกน้อยเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ที่ลูกเราโตเราต้องเปลี่ยนรถเพราะคันนี้ข้างหลังนั่งได้สบายมาก ผมรู้ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบความสไตล์ของเขาแต่ว่าถ้าพูดถึงฟังก์ชันเนี่ย คุณคิดดูวันหนึ่งที่ลูกคุณโตมาเนี่ยแล้วตัวเท่าผมเนี่ย ลูกคุณก็ยังนั่งได้ในวันนั้นเนี่ยคุณอาจจะโทษนะ ปัจจัยไม่พอที่จะเปลี่ยนรถใหม่ แต่ก่อนหน้านั้นคุณดันซื้อรถที่มีโครงสร้างใหญ่ขนาดนี้แล้วทำให้คุณไม่ต้องเปลี่ยนรถอีกแล้วทำให้คุณยังใช้เขาได้เรื่อยๆโดยที่ไม่กระทบกับค่าใช้จ่ายหรือไม่กระทบกับความรู้สึกคุณว่าเฮ้ยรถเริ่มเล็กไปแล้วนะอันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังบอกคุณส่วนเรื่องปีคุณไม่ต้องกังวลต่อให้ปีเก่าแค่ไหนเนี่ยรถที่มาอยู่กับผมเนี่ยจะต้องขับออกไปแล้วใช้งานได้ปกติแต่ถ้าคุณยังกังวลอยู่ เลิกกังวลได้แล้วครับรถที่ผมคัดมาเนี่ยต่อให้คนดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สามารถดูแลได้ ก็สามารถไม่ต้องไปเคร่งเครียดกับการดูแลเขาได้ แล้วสุดท้ายก่อนคุณจะออกรถไปเนี่ยผมยังจะต้องเข้มงวดกับคุณสอนวิธีดูรถสอน option ต่างๆให้คุณอีกนะฮะประมาณนี้ก็คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับวัยรุ่น แล้วก็คนที่มองหา connection ไปรับลูกค้าระดับ VIP Luxury หน่อย หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังฝึกขับเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมไม่ใช่เพราะเขาเป็น Teana ไม่ใช่เพราะเขาเป็น รถแบรนด์รอง แต่เพราะว่าเขาผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยแนะนำแต่ว่าถ้าใครบอกว่าสมมุติที่ทำงานอยู่ปากซอย บ้านผมห่างกันแค่กิโลนึงเดินก็ถึง คุณจะซื้อไปทำ อะไรครับ คุณคิดแค่นั้นพอ ลองดูว่า ถ้าเอาไปแล้วไม่มีประโยชน์ คุณก็อย่าเอาไปแค่นั้น เดี๋ยวเราจะไปดูคันที่ 2 กันต่อ แล้วก็คันนี้ก็คือ Toyota Camry ยอดนิยม อันนี้คือแบรนด์ยอดนิยมมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะแค่ไหน กาลเวลาไม่เคยทำลายความดูดีของเขา หรือว่าความนิยมของเขาได้เลย คันนี้นี่ตอนแรกราคาเท่าไหร่ 33ฮะตอนแรก 33 แต่เราลดเหลือ 297,000 บาท เพราะว่าใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว ก็อยากจะมีอะไรพิเศษให้พวกคุณหน่อยนะยิ่งใครที่มาจากทางช่องทางเราเนี่ย ต้องขอบคุณเลยนะฮะแล้วก็อยากให้ได้ คันนี้เอาไว้ใช้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนิดนึง คือต้องยอมรับจริงๆนะ Toyota Camry เนี่ยเขานิยมเพราะอะไรวะ แค่เปิดมาเบาะก็เห็นแล้วว่าเบาะเนี่ยหรูหรามาก ปีกเปิกสวยมาก ลายจุดๆๆเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่า เออเขาเหมาะกับเป็นรถที่หรูจริงๆทำไมคนถึงอยากใช้ทำไมคนถึงชอบให้ผู้บริหารนั่งเพราะเขาเป็นที่สุดของที่สุด แล้วก็ซ่อมง่ายอีกต่างหากนะฮะ คอนโซลหน้าที่ผมเคยบอกหลายคนกังวลเลิกกังวลเลย นะครับ เพราะว่าไม่มีฉีกขาดเลย แม้ว่าช่องแอร์เราจะยังไม่ได้ซ่อมให้คุณ แต่คุณออกไปเราก็จะซ่อมให้นะฮะ แล้วก็โอเคนะ ลายไม้อะไรครบหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผ่อนเท่าไหร่สำหรับคันนี้ สำหรับคันนี้เนี่ยเหลือ 297 เนี่ยผ่อน 6,466 บาท 6,400 พอๆกับ Teana คุณดูแล้วกันว่าจะเอาคันไหนดี แต่ถ้าเป็นผมหรือว่าผมเชียร์คันไหน ผมเอา Teana เพราะเกิดจากเสน่หาของผมเอง แต่ผมก็บอกคุณไว้นะว่าเฮ้ยอย่าไปเลือกรถแบบที่ผมเลือกคือเลือกด้วยอารมณ์อะไรเงี้ยลองเลือกด้วยฟังก์ชัน แต่ผมแค่รู้สึกชอบ Teana เท่านั้นเองเลยแนะนำนะฮะ สำหรับข้างหลังเนี่ย ข้างหลังก็นั่งสบายนะ เอาจริง ๆเขาก็ ไม่ต่างจาก Teana ไม่ต่างตรงไหนรู้ไหม ก็คือความกว้างความอะไรไม่ต่างกันมากนะครับ แล้วก็ผมขี้เกียจจะพูดถึงพวกอัตราเร่ง เพราะว่ายุคนี้ คนเขาประหยัดกันเยอะ เข้าใจว่า คนเน้นประหยัดเน้นแบบว่าเฮ้ยไปทีนึงเนี่ยไปได้หลายคนไปทีนึงเนี่ย คุณต้องคุ้ม คุณต้องได้งานกลับมานะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เป็นรถที่ผู้บริหารหลายคนเลือกใช้ เลือกนั่งนะครับ แล้วก็ ผมเข้าใจนะคือหลายคนอ่ะช่วยผมเยอะลูกค้าที่อยู่ใน YouTube ช่วยผมเยอะแต่ผมรู้ว่ายังไม่เจอรถที่ถูกใจ หรือแม้กระทั่งยังไม่พร้อมเรื่องปัจจัยแต่คุณไม่ต้องห่วงเราจะมีราคาพิเศษมาเรื่อยๆหลังจากนี้ นะครับเราจะดูราคารถให้ดีที่สุดนะคุณ โอเคแล้วก็ใครที่บอกว่าเฮ้ย ผมขอ turn รถได้ไหมกับรถ3คันเนี่ยยินดีเลยลองส่งรูปมาให้ดูลองขับมาให้ดูถ้าเกิดผมซื้อไปแล้วขายต่อให้คนอื่นได้แบบสบายใจผมเอาแน่นอนนะฮะ โอเค สำหรับคันนี้เนี่ยปี09นะ ปี09แล้วก็มาลองขับได้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจนะ คันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ คิดว่าจะใช้ระยะยาวเหมือนแคมรี่ผู้นำอ่ะใครไม่ไหวคันนี้ไปเอาผู้นำก็ได้ผู้นำแสนกว่าบาทก็มี 250,000 ก็มีสีเทาดำสวยมากนะครับแคมรี่เป็นรถที่ใช้ได้ระยะยาวลงทุนทีเดียวเนี่ยคุณใช้ระยะยาวไปเลย นะฮะก็สนใจก็ลองดูนะสำหรับคันนี้เหลือ297เท่านั้น ครับ แล้วก็ต่อไปเป็น คันโปรดของผม ก็คือ Ford Territory นะ คันนี้มันจะเพิ่มฟังก์ชันมาอีกก็คือใส่แคมป์ ใครๆที่ชอบลุย อย่างเช่นแบบไปลุยงานต่างๆนะลุยพวก แคมป์หรือว่าไปลุยป่านะเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยใครที่เป็นเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่าหรืออะไรเนี่ย สามารถกระซิบบอกทางเราได้เลยเดี๋ยวเราจะดูราคาให้ นะครับเพราะว่าพวกคุณก็เหนื่อยกันมามากแล้ว เดี๋ยวเราจะดูแลทางนี้ให้คุณเองนะครับ โอเคนะแล้วก็ สำหรับคันนี้ใครที่เริ่มขับเนี่ย ผมก็แนะนำนะแต่ขอมีแต่อย่างหนึ่ง สำหรับคันนี้เนี่ยขอคนที่เป็นรถระดับหนึ่งนะครับหรือถ้าใครไม่เป็นเนี่ยก่อนที่คุณจะออกจากเต็นท์เราเนี่ยเราจะต้องมา train กันหนักหน่อยนะครับสำหรับคันนี้ไม่ใช่ว่ารถดูแลยากรถดูแลง่ายแต่ผมแค่กังวลว่ารถปีเก่าอย่างนี้ การขับขี่บางครั้งคุณอาจจะไม่ระวังจะทำให้รถมีการสึกหรอเร็วขึ้น แล้วก็บางครั้งน้ำอะไรอย่างนี้ก็อยากให้คุณดูมากกว่า2คันนี้หน่อย ผมพูดแล้วคุณก็อาจจะกลัวแต่มันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณ ก็ใครที่เป็นรถหน่อยก็มาดูแต่ถ้าใครแบบว่าตัดสินใจว่าจะเอาไปลุยแคมป์ นะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะว่าเอาไปแล้วโอเคไหม สามารถดูแลเขาได้ไหม นะฮะอย่าเพิ่งไปซื้อราคาแพงๆ 4-5 แสนลองมาดู 2-3 แสนประมาณนี้ก่อนเผื่อว่าคุณอาจจะค้นพบว่าวันหนึ่งเฮ้ยกูไม่ใช่สายแคมป์อ่ะกูไม่ได้ชอบแบบนั้นจริงๆนะครับถ้าวันนั้นที่มาถึงอ่ะคุณก็เอารถมาคืนทางเรา นะครับหรือเอามาฝากขายเอามาขายอะไรก็แล้วแต่ รถทุกคันในเต็นท์ของเรานะครับย้ำว่าซื้อจากทางเต็นท์นะ สามารถเอามาฝากขายได้หรือว่าเอามา turn กับคันใหม่ได้ในวันที่คุณเบื่อ นะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกัน ด้านในเนี่ยชอบมาก เบาะอะไรสวยมากแล้วเดิมมากนะครับ จะมีจอที่มีตำหนิตรงนี้นะครับ แต่ว่าเปิดใช้งานได้ปกติ นะ แล้วก็คันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ 4,700 เท่านั้น 4,760 งวดนะครับ ที่จริงก็อยากให้ทุกคน เลือกคันนี้เหมือนกันนะ ถ้าคุณแบบว่า ลองศึกษาการดูแลรถให้ลึกเนี่ย คันนี้เป็นคันหนึ่งที่คุ้มมาก เพราะว่าไปได้หลายคน ข้างหลังก็นั่งได้นะครับ ก็คือคุ้มเลย แล้วแถมเป็นขับสี่ด้วยขึ้นเขาอะไรเงี้ย บ้านใครอยู่บนเขาอยู่ทางชนบทแบบว่าหนักๆหน่อย นะ คุณไปได้สบายเลยสำหรับคันนี้ แล้วก็แอร์เนี่ย มีแอร์หลังด้วย ตรงนี้แอร์หลัง เบาะเนี่ยอาจจะนั่งไม่สบายเท่าไหร่ แต่ถามว่าเวลาได้นั่งคันนี้หรือว่าเป็นคนขับเนี่ยรู้สึกมั่นใจมาก รู้สึกว่าคือเขาเป็นรถที่ดูแข็งแรง นะครับ แต่นั่งระยะไกลเนี่ยมีความเมื่อยก้นไหม ผมเคยนั่งแล้วไม่เมื่อย แต่แค่แบบว่าอาจจะไม่สบายเท่ารถเก๋งหรือรถยุโรปนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าเทียบก็คือสองคันนั้นนั่งสบายกว่า แต่ถ้าถามถึงความแข็งแรงต้องยกให้คันนี้ ถ้าใครแบบว่าจะเอาไปลุยป่า เอาไปทำมูลนิธิเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่าอะไรอย่างเงี้ย คุณบอกล่วงหน้าได้เลยนะ เราจะพิเศษให้ แล้วเราก็แนะนำเลยว่าคุณต้องเอาคันนี้เท่านั้น นะครับ มันมีอีกคันหนึ่งตอนนี้ Fortuner เข้ามา 437 ถามว่าอยากขายไหมอยากขาย แต่ถ้าเอาไปลุยป่า เอาคันนี้เหอะ เอาคันนี้ช่วงล่างอะไร คือช่วงล่างไม่กระด้างดีกว่า นิ่ม แต่แค่เบาะนั่งแล้วเราไม่รู้สึกนิ่ม แต่เป็นคนขับอะรู้สึกช่วงล่างนิ่ม ขนาดเป็นรถปีลึกแล้ว ประมาณนี้คือรายละเอียดหลักๆเนี่ยผมได้พูดไปในคลิปใหญ่แล้ว ก็อยากวันนี้ก็แค่อยากจะนำเสนอว่า บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเราควรเลือกรถอะไร เหมือนที่ผมทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่า ผมควรประกอบคอมยังไง หรือว่าผมควรใช้คอมแบบระบบน้ำระบบแห้งอะไรที่เคยอ่าน หรือว่าคีย์บอร์ดแต่งสวยๆ อันไหนแบรนด์ไหน ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ ผมก็เลยคิดว่าผมจะทำสไตล์นี้บ่อยๆ ออกมาแนะนำว่า ทำยังไงดี รถแบบไหนที่ควรใช้ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ย คุณต้องศึกษาให้จริงจังกับการดูรถสไตล์นี้ก่อนที่จะมาซื้อ ถ้าให้แนะนำก็ พักไว้ก่อนดีกว่า แต่ถ้าใครที่เป็นรถแล้วมาเอาไปเลยคุ้มมากนะครับ ประมาณนี้สนใจคันไหนโทรมาเลย 0815198985 พี่พันดีพรรณรัตน์1999 0813142568 K.อมรรัตน์ ใครที่เขินนะครับ ทักแชทมาดิ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับ แล้วก็มาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT นะฮะ ทุกคนคือการที่คุณจะเลือกรถเนี่ยคุณอาจจะมาที่เต็นท์เสร็จแล้วคุณบอกคุณสมบัติกับพี่ผมพี่ๆของผมพี่คิดพี่เอกว่าคุณจะเอารถไปทำอะไรอยากได้ประมาณไหนผ่อนเท่าไหร่ราคาในใจเท่าไหร่บอกแล้วเราจะช่วยกันเลือกนะฮะแล้วถ้าคุณถูกใจคุณค่อยเอาถ้าคุณไม่ถูกใจคุณก็อย่าเพิ่งเอาอย่างเช่นคุณอาจจะบอกว่า ผมเป็นพนักงานออฟฟิศต้องเข้าเมืองทุกวันแต่ว่าไม่อยากจะนั่งรถไฟฟ้าอยากจะมีรถของตัวเองแล้วคันที่ผมจะแนะนำก็น่าจะเป็นคันตรงกลาง Camry นะครับแต่ถ้าใครบอกว่าผม อาจจะแบบไปแถวนวนครทำงานแถวนั้นไม่ค่อยได้เข้าเมืองเท่าไหร่ผมก็จะแนะนำ Teana ถ้าใครอยู่เป็นแบบว่าอยู่ต่างจังหวัดอาจจะเป็นแบบว่า ยังไงอะขนของ เป็นแบบว่าเป็นเซลล์ที่เขาขายของตามแบบอย่างเพื่อนผมเนี่ยเขาขายยาเงี้ยยารักษาโรคอะไรประมาณเนี้ยตามบริษัท อย่างเงี้ยเขาก็ต้องไปตามที่ต่างๆหมู่บ้านต่างๆเนี่ย ผมก็จะแนะนำคันนี้ให้เขา นะครับมันจะเป็นประมาณอย่างนี้มากกว่า นะก็คือหรือว่าใครบอกว่าเอางี้หรือถ้าใครไม่สะดวกอะไรลองคอมเมนต์มาดูว่าคุณอยากจะใช้คุณเนี่ยอาชีพอะไรแล้วก็ ไปไหนบ่อยทำอะไรบ่อยๆเงี้ยเราจะช่วยเลือกเองนะครับแต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์แล้วก็ คุณโทรหาจ่าของเราได้เลย K.อมรรัตน์ 3142568 เบอร์นั้น ประมาณนี้นะครับใครมีอะไรก็โทรมานะเรื่องเครดิตด้วย พยายามทำเครดิตให้ดี อย่า โทษ ไม่ไหวอย่าคืนรถโทรมาปรึกษากันก่อนว่าควรไปทางไหนดี ประมาณนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ